สวัสดีครับ พวกเราเครือข่ายพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนอำเภอเชียงม่วน
ร่วมกับเครือข่ายส่งเสริมและสนับสนุนด้านสุขภาพ รวมถึงภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในอำเภอเชียงม่วน
ขอเชิญชวนพ่อ แม่ พี่น้องชาวอำเภอเชียงม่วนทุกท่าน เข้าร่วมกิจกรรมแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดิน วิ่ง ปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 สำหรับวัตถุประสงค์หลักของการจัดกิจกรรมเดิน วิ่ง ปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 ได้แก่การเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินี รวมถึงเพื่อให้ความรู้เรื่องโรคหลอดเลือดสมองหรือสโตรก และส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อป้องกันโรค โครงการนี้มุ่งเน้นการสร้างความตระหนักรู้ในหมู่ประชาชนเกี่ยวกับความสำคัญในการป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง และกระตุ้นให้ประชาชนทุกเพศทุกวัยหันมาออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคและส่งผลดีต่อสุขภาพโดยรวม มาร่วมกันทำให้การออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เพื่อให้คนบ้านเรามีสุขภาพที่ดี ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ ในกิจกรรมแสงนำใจไทยทั้งชาติ เดิน วิ่ง ปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติในวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 พร้อมกันทั้งประเทศ สามารถสมัครเข้าร่วมกิจกรรมได้แล้วตั้งแต่วันนี้ที่ wrb11.thai.run ค่าสมัคร 360 บาทสำหรับประชาชนทั่วไป และ 240 บาทสำหรับเยาวชนตั้งแต่อายุ 7 ปีถึง 18 ปี เงินรายได้จากการจัดกิจกรรม 30% ส่งมอบให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช เพื่อสนับสนุนโครงการรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติ พิเศษสำหรับผู้สมัครทุกท่าน สามารถนำเงินค่าสมัครลดหย่อนภาษีได้ถึง 2 เท่า และประกันอุบัติเหตุฟรีตามเงื่อนไขที่กำหนด
เชียงม่วนรวมพลัง
ร่วมหยุดยั้งและป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง เรามาสู้และขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันนะคะ
เรามาสู้และขับเคลื่อนไปพร้อมๆกันนะครับ